ปัจจุบันเทศบาลเมืองเมืองพลมีจำนวนผู้สูงอายุ 2,223 คน ต่อจำนวนประชากร 10,239 คน คิดเป็นร้อยละ 21 ได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เมื่อผู้สูงอายุมีอายุมากขึ้น มีการถดถอยของการทำงานของร่างกายและสมอง ทำให้ผู้สูงอายุมีร่างกายไม่แข็งแรง เกิดภาวะพึ่งพิง มีความยากลำบากในการเข้าถึงสิทธิ การรับบริการด้านต่างๆของรัฐ ทำให้เกิดความท้อแท้ ซึมเศร้า สิ้นหวัง คิดว่าตนเองเป็นภาระของครอบครัว เทศบาลเมืองเมืองพลมีกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน 51 คน ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางทางสังคม การจะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกายใจดี ทุกช่วงอายุ มีอายุยืนยาวในสังคมอย่างมีความสุข จึงได้จัดทำนวัตกรรม สมาร์ทชิวชิวในการขับเคลื่อนพัฒนาการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงอย่างเป็นระบบ เข้าถึงสิทธิและบริการขั้นพื้นฐาน 4 ประเด็น เป็นประเด็นท้าทาย ถ้ามีการบริการจัดการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงครอบคลุมทั้ง 4 ประเด็น จะทำให้บรรลุตามยุทธศาสตร์ชีนออฟพล โดยการดึงศักยภาพเครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วม ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ จัดบริการ 4 ประเด็นดังนี้ ด้านสังคม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายภาคประชารัฐ เยี่ยมเสริมพลัง วางแผนดูแลและติดตามการดูแล ด้านสุขภาพ จัดบริการด้านสุขภาพตามมาตรฐานการดูแล โดยการบันทึกความร่วมมือด้านสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการดูแลสุขภาพ กำกับติดตาม ดูแล ฟื้นฟู และส่งต่อการรักษา ด้านให้ความรู้ ส่งเสริมพัฒนาความรู้และทักษะชีวิตในการดูแลสุขภาพ ให้แก่ผู้มีภาวะพึ่งพิง ญาติ อสม และผู้ให้บริการ CG CM ร่วมดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง จัดให้มีสวัสดิการการช่วยเหลือ จัดให้มีการบริการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐอย่างทั่วถึง อาทิ เบี้ยยังชีพ เบี้ยคนพิการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่อยู่อาศัย ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ถุงยังชีพ ผู้รับบริการเกิดสมาร์ทในตนเอง รู้สึกภาคภูมิใจ มีคุณค่าที่มีผู้ใส่ใจดูแล และสามารถพึ่งพาตนเองได้สำหรับผู้ให้บริการสามารถนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานให้ครอบคลุมการบริการ และรายงานตามมาตรฐานการดูแล และได้มีการพัฒนาบริหารจัดการ โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มากำกับติดตามดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเครื่องมือให้ผู้บริหารเทศบาล สามารถกำกับติดตามดูแลและช่วยเหลือผู้มีภาวะพึ่งพิงในด้านต่างๆ เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ผลประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการ มีการบันทึกความร่วมมือภาคีเครือข่ายจำนวน 10 หน่วยงาน ประกอบด้วย โรงพยาบาลพล ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลพล ภาคประชาสังคม พ่อค้าคหบดี ภาคประชาชน สมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ หน่วยงานกู้ชีพ กู้ภัย สมาคม VR กู้ภัยมิตรภาพเมืองพล และกู้ภัยขุนพล อสม ผู้นำชุมชน CG CM พลังเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานการพัฒนาคุณภาพชีวิต ลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลัง ผู้มีภาวะพึ่งพิงจำนวน 51 คน เดือนละ 1 ครั้งจำนวน 12 ครั้ง เป็นไปตามแผนการดำเนินงาน ผู้มีภาวะพึ่งพิงให้ได้รับการบริการได้สุขภาพเป็นไปตามมาตรฐานการดูแลจำนวน 51 คน และมีสุขภาพดีขึ้น วัดได้จากการประเมินกิจวัตรประจำวัน ดัชนีบาเทล ADL พบมีสุขภาพดีขึ้นจำนวน 29 คน คิดเป็นร้อยละ 56.86 ผู้มีภาวะพึ่งพิงและกลุ่มเปราะบาง มีความรู้และทักษะในการดูแลสุขภาพตนเอง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ร้อยละ 88.44 วัดจากการประเมินความรู้ก่อนและหลัง จากการอบรมให้ความรู้ในกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ดูแล อสม และคณะกรรมการชุมชน และคณะกรรมการสตรีจำนวน 1,853 ครัวเรือน เทียบฐานข้อมูลครัวเรือนไทย QM ครัวเรือนที่มีอยู่จริงจำนวน 2,095 ครัวเรือน พบผู้มีภาวะพึ่งพิงและกลุ่มเปราะบางทางสังคม เข้าถึงสิทธิสวัสดิการจำนวน 2,289 คน คิดเป็นร้อยละ 85.92 เทียบจากข้อมูลผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง รวม 2,664 คน เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชินออฟพล โดยการมีส่วนร่วมของประชารัฐในการพัฒนาเมือง ดังนี้ ด้านสังคม สังคมมีสุขเกิดความเอื้ออาทรช่วยเหลือ มีความสุขทั้งผู้ให้ผู้รับ ด้านสุขภาพ ผู้มีภาวะพึ่งพิง มีสุขภาพกายใจดีขึ้น และมีความภาคภูมิใจ มีคุณค่าที่มีผู้ใส่ใจดูแล ด้านเศรษฐกิจ ครอบครัวไม่ขาดรายได้ ไม่เป็นภาระลูกหลาน ด้านการศึกษา มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีทักษะในการใช้ชีวิต ลดความเสี่ยงด้านสุขภาพ ชีวิตวิถีใหม่ สามารถปรับตัวอยู่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างเป็นปกติสุข และจากจัดบริการตามสมาร์ทชิวๆได้รับความพึงพอใจระดับดีมากของผู้รับบริการและญาติร้อยละ 98 นวัตกรรมพัฒนาเมืองสมาร์ทชิวชิวถือว่าเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ และสามารถถ่ายทอดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้นแบบการบริหารการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง คณะศึกษาดูงานหลายแห่ง เทศบาลตำบลคลองแห เทศบาลตำบลหนองแปน เทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ องค์การบริหารส่วนตำบลเขื่อน องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสว่าง และยังเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือ แนะนำ และการนำเข้าข้อมูลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้แก่ผู้มีภาวะพึ่งพิง และประชาชนทั่วไปของอำเภอพล ได้นำนวัตกรรมไปพัฒนาทุกๆด้านของเมือง ไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านความปลอดภัย ด้านการจัดเก็บรายได้ ให้ครอบคลุมการจัดบริการ มุ่งสู่เมืองสมาร์ทซิตี้ ภายใต้แนวคิดการพัฒนาเมืองน่าอยู่ เมืองทันสมัย และประชาชนเมืองมีสุขภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไป